อันนี้บริเวณโถงด้านล่างนะคะ ห้องรับแขก จะ มีที่ built-in วางทีวีให้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้จะมองเห็นด้านนอกเป็นระเบียง โล่งๆ ไว้นั่งรับลมตอนเย็น ประตูเปิดได้นะคะ อันนี้ แล้วก็เดินมานิดนึงก็จะเป็นห้องครัว อันนี้เป็นสามารถทำกับข้าวได้ มีไว้ทั้งหมด ก็ออกไปเป็นลานซักล้าง ด้านหลังนะคะ ข้างบน อันนี้ห้องน้ำด้านล่าง ห้องเก็บของ ด้านล่างก็จะมีทางเข้าสองทางอันนี้เป็นลาน รถ